ทำไมถึงมั่นใจแบบนี้พี่น้อง บางคนถามว่าทำไมอาจารย์ถึงกล้ามั่นใจว่าถึงให้เลขแค่3หาง เลขชุดนี้ฟังปากข่อย มันเป็นชุดเดียวกับเลข91คนไหนที่ได้91มองเดียวกัน พี่น้องมองเดียวกัน ขอบอกจากใจเลยคือมองเดียวกันมันถึงกล้ามั่นใจว่าเลขชุดนี้มีโอกาสออก ผู้ใดได้91งวดนั่นที่อาจารย์ให้เม็ดเดียว91มองเดียวกันกับชุดนี้ คุณเข้าใจหรือยังมาเนี่ย คุณเข้าใจที่อาจารย์บอกหรือบอก แล้วก็อาจารย์บอกให้เลขหลาย อาจารย์บ่ได้ให้เลขหลายอาจารย์ให้เลขแค่3หางวัดใจกันไปโลดพี่น้อง ถ้าแน่จริงเข้าโลดพี่น้อง บางคนนี่บ่อันพี่น้องเฮ็ดเท่าใดก็เฮ็ด ขอให้มีโชคลาภขอให้มีดวงกับอาจารย์กอขอให้ปังขอให้รวยขอให้เขาเท่านั้น ภาวนาให้มันแตกไปโลดพี่น้อง เลขวิ่งฟังปากอาจารย์อาจารย์การันตีให้เลยเลขวิ่ง มักบ่วิ่ง ซองนี่ซื้อมา10,000พี่น้อง ผู้ใดเป็นคนซื้อ ข่อยเป็นคนซื้อ อาจารย์กอเป็นคนซื้อมา10,000กล้าซื้อมาเปิดให้พวกเจ้าเบิงฟรีๆพี่น้อง ข่อยก็วัดใจกันพี่น้อง ก็ภาวนาให้มันออกพี่น้อง เจ้าของซ่องเพิ่นบอกว่าพี่น้อง ผู้ใดมักวิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้คือจากใจนะอันนี้คือเลขวิ่งนะเนี่ย จังไดเจ้าถือไว้ถ่าเลย เลขนี้จังไดตัววิ่งนี่ออกอยู่แล้ว จังไดก็มาจังไดก็ออกจังไดก็แตก มักบ่วิ่งเนี่ย นะเปิดเลขพร้อมกันคนไหนเห็นไลฟ์สดอาจารย์ก็สาธุบุญวาสนาได้เจอกันพี่น้องเด้อสาธุพี่น้องป้าพี่น้องเบิ่งจับกล่องเลย วิ่งเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์จัดไปหลายแล้วบอกคำเดียวคือจัดไปหลายแล้ว เนี่ยผู้ใดมักสายวิ่งเนี่ย นี่นะนี่คือเลขซองนะจำไว้นะคือนี่คือเปิดเลขซองนะพี่น้องซองเนี่ย ซองเลขหลุดนะ อันนี้คือเปิดเลขซองเด้อพี่น้องเด้อบางคนมาใหม่ไม่รู้จักนะเปิดซองนะ เลขหลุดนะ เนี่ยข่อยซื้อมา10,000พี่น้องอันนี้ เนี่ยเงิน10,000นี่จ่ายไปแล้วเนี่ย ถือค่อยร่วมบุญกับอาจารย์เด้ บ่ได้มาตัวมาต้มเด้ บ่ต้องมาจ่ายกับอาจารย์อาจารย์จ่ายไปแล้ว เจ้ามีหน้าที่จัดอย่างเดียวนะ เจ้ามีหน้าที่จัดอย่างเดียว นะ งวดนี้ไม่ต้องลีลาใส่เข้าไปเลยวิ่ง7 ล้านเปอร์เซ็นต์ มาอันนี้คือสายวิ่งอ่ะ บอกได้คำเดียว ออกแน่นอน7พี่น้อง เนี่ย ในงวด1ตุลาคม66อาจารย์กอสายรูดเด้งเด้า ปล่อยเลขหลุด7 ล้านเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดเป็นสายวิ่งจัดเลยพี่น้อง เลขที่ได้มา ชุดเดียวกับ91ที่อาจารย์ให้เม็ดเดียว91แหล่งเดียวกัน พี่น้อง มองเดียวกันพี่น้อง ผู้ใดได้ฟังคลิป91ที่อาจารย์ให้เม็ดเดียวมองเดียวกัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นขอ10,000เพิ่นขอ10,000ต่อไปเลข2ตัว3หาง เบิ่งพี่น้องบ้านนี้ ชมนะ จะแจกแล้ว อาจารย์ลีลาไปมากแล้ว ตัวนี้เด่นมากๆเด่นที่สุด ปากกาก็ไม่ออกเนาะ เด่นที่สุดเด่นจริงๆนะ นี่ดูนะ จะแจกแล้ว สวัสดีแฟนคลับแฟนเพจทุกท่านเนาะ อาจารย์ขอพูดอีกรอบนึงนะก่อนที่เราจะเอาเลข2ตัวนี้ฟัง1ตุลาคม66อาจารย์กอปล่อยรัฐบาลไทยนี่คือเลขรัฐบาลไทยนะ ปล่อยแค่3หาง เท่านั้น บ่มีอย่างอื่นพี่น้อง ไม่มีอีกอาจารย์ไม่ให้จุดธูปไม่มีเลขลับไม่มีเลขบ่มีพี่น้องบ่มีปล่อยแล้วแล้วเลยได้กว่านี้นะ บุญไผบุญมั่นเด้อ ถูกค่อยทำบุญกับอาจารย์เด้อพี่น้อง ถูกค่อยร่วมทำบุญกฐินกับอาจารย์ทุกคนนะฟังอาจารย์นะผู้ใดมีโชคแล้วค่อยเฮ็ดบุญกับอาจารย์ ไปเขาเรียกว่าหยัง เอาไฟเขาวัดพี่น้อง วัดบ่มีไฟฟ้าอาจารย์ขออย่างเดียวเฮ็ดบุญซอยข่อยเท่านั้น โชคดี78ถึงเลขมันไม่งาม มันจะชอบออกเลขแบบนี้78 อาจารย์ดูครั้งแรกพี่น้อง มันจะมาหรืออาจารย์ว่าตอนแรกเนาะมันสิมาบ่เนาะพี่น้อง แต่มันเคยออก และก็สังเกตรัฐบาลไทยมันจะชอบวนเวียนออกตัวเก่าออกอยู่ย้ำไป เพิ่นว่า นี่แหละของมันบ่เป็นตาออกมันออกพี่น้อง ของบ่เป็นตามามันมา ต่อไปเม็ดที่สองไม่ต้องลีลาพี่น้องจัดต่อเลยพี่น้อง เห็นแล้วไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อเห็นแล้วจัดเด้อลอตเตอรี่เขาเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดอาจารย์นิ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีการแปะลิงก์ไม่มีการเชิญชวนไม่มีการแจกรางวัลใดๆทั้งสิ้น ทุกคนร่วมทำบุญกับอาจารย์สาธุไว้รอเลยพี่น้อง เม็ดต่อไปฟังอาจารย์นะ1 ตุลาฟังอาจารย์นะ เป็นเลขออกประจำออกทุกงวดออกดีออกตลอดมาประจำ คือเม็ดนี่พี่น้อง เพิ่นว่าได้พี่น้องอันนี้นี่คือเลขซ่องที่เพิ่นบอกเนี่ยนี่ในซ่องเนี่ยเพิ่นว่าเลขตัวนี้1 ตุลายังไงก็ต้องออก1 ตุลายังไงก็ต้องมา1 ตุลาออกประจำ พี่น้องดู83งวดนี้ปล่อยแค่3หางจบพี่น้อง บอลำลีลำไล่พี่น้องวัดใจ 2,000 กว่าท่าน มักบ่83พี่น้อง ปล่อยแค่3หางวัดใจพี่น้องงวดนี้อาจารย์ก่อผ้าวัดใจผ้าโซตาย รวยกันทุกคนพี่น้อง83เพิ่นบอกว่าเลขตัวนี้พี่น้องออกประจำออกดูคือเดือนตุลานี่เพิ่นว่า มันถึงเป็นเลขลับไง มันถึงเป็นเลขหลุดไง เห็นบ่ มันถึงเป็นเลขหลุดไง เจ้าระวังอันเด้อพี่น้องเด้อคันอาจารย์ก่อปล่อยไปแล้วนี่ซื้อบ่ได้หาซื้อมันอันมันเต็มพี่น้องจ๋าอาจารย์ปล่อยก่อนหมู่เด้อ อาจารย์ปล่อยก่อนหมู่ บ่มีอีกแล้วพี่น้อง ปล่อยแค่นี้ละอาจารย์บอกอาจารย์ก่อบ่ได้ปล่อยเลขอีกเด้อพี่น้องมีแค่นี้ งวดนี้นะปล่อยเลขแค่3หางจบ เลขวิ่งอาจารย์เคยบอกแล้วนะว่าออกล้านเปอร์เซ็นต์ผู้ใดมักเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ การันตีให้เลยว่าออกเลข7แน่นอนนี่เลข7ออกเลยจับใส่ก็ได้ผู้ใดมัก7ตัวใดใส่เลยพี่น้องแต่ว่าเลขซ่องเพิ่นบอกว่าคนไหนชอบ7ยืน7 ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง พี่น้องจ๋าเป็นการไม่เสียเวลาลองทายดูซิว่า7สุดท้ายคือ7อะไร เม็ดสุดท้ายพี่น้อง ดังระเบิดขอให้แตกขอให้ออกเด่นตัวนี้เลยพี่น้องเด้อจำไว้นะ เม็ดเด่นคือเม็ดนี้ เด่นที่สุดถ้าออกเม็ดนี้มานี่รวยกันทุกคน double คือเรียกว่าอันดับหนึ่งเลยพี่น้องนี่มาแรงที่สุด เข้าใจนะอาจารย์จะปล่อยเลข3ตัวอยู่หางเดียว เลข3ตัวนะเขาให้มาแค่หางเดียวเท่านั้นอย่าลืมนะคือตัวนี้8 7นะนี่คือเลข3ตัวนะ เนี่ย7 <laughs> ขอบพระคุณจ้ะ7 3พี่น้อง7 3นี่คือเลข3ตัวห้ามทิ้งกลับเอานะ กลับคูณ6นะนี่ คูณ6เอาพี่น้อง capture พี่น้อง ทุกคนนะ capture แล้วอย่าลืมจัดพี่น้องอย่าลืมจัด รวยกันทุกคน capture เลยนะ นี่คือเลขซองพี่น้อง นี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยอาจารย์ปริ้นออกมาได้แบบนี้นะนี่คืออาจารย์ปริ้นออกมาดูนี่คือเลขซองที่ปริ้นออกมาดูนะเนี่ย งวดนี้เด่นไปที่7นะดูชุดนะดูชุดดีๆนะงวดนี้เด่นไปที่7ดูชุดตัวเนี้ย เขาเด่นที่สุดคือ73ฟังดูดีๆนะ83กับ78มีเลขอยู่3เม็ดในซองนี้มีเลขอยู่3เม็ด3ตัวก็ดู873รวย นี่คุณดูเอานี่คือในชุดซองเนี้ยดูเอานะ ดูเอา